ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่แถวอำเภอระโนดนะครับบริเวณแถวหน้าวัดหัวกุ้งนะครับบริเวณแถวแถวโรงเรียนหัวกุ้งนะครับตอนนี้ก็ประมาณใกล้เที่ยงนะครับนี่ครับ วันนี้ก็แดดแรงนิดนึงครับ ก็พักรถแถวศาลาริมทางครับ นี่ครับ บริเวณศาลาแถวหน้าวัดหัวกุ้งนะครับ ก็บรรยากาศเงียบสงบดีครับ รถบนถนนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่ครับ แล้วก็พาเดินดูบรรยากาศแถวนี้ดูครับ นี่ครับ ก็มีกังหันลมสวยงามครับแถวนี้ แล้วก็จะลองเดินขึ้นไปบนสะพานลอยดูนะครับไป ดูบรรยากาศแถว อำเภอระโนดบริเวณแถวแถววัดหัวกุ้งนะครับแถวหน้าวัดหัวกุ้ง นี่ครับ ก็แดดก็ไม่ถือว่าแรงมาก นี่ครับก็มีกังหันลมสวยงามครับแถวนี้ ก็ขึ้นไปบนสะพานลอยดูครับ ครับให้ดูบรรยากาศครับ ก็รับไม่ค่อยเยอะนะครับ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาบนสะพานลอยเรียบร้อยแล้วนะครับก็ด้านบนก็บรรยากาศดีครับ ก็มีลมพัดเย็นสบายนะครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศดูครับ นี่ครับบริเวณถนนจาก ระโนดนะครับก็กำลังจะไปสงขลานะครับไปดูบรรยากาศครับ ก็บรรยากาศด้านบนก็วิวสวยดีครับก็มีพวกกังหันลมอะไรด้วยครับ นี่ครับบรรยากาศมองจากบนสะพานลอยนะครับ ก็บนสะพานลอยนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างตอนกลางคืนด้วยนะครับ นี่แถวนี้ก็กังหันลมเยอะครับ บนถนนรถก็ถือว่ายังไม่หนาแน่นมากครับ นี่ครับ ครับก็มีกังหันลมสวยงามครับ ตรงนี้ก็เป็น แถวแถวอำเภอระโนดนะครับ ครับโอเคครับก็ดูบรรยากาศอำเภอระโนดแถวแถวหน้าวัดหัวกุ้งแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ